มาแล้วครับพี่เพจเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองมาพร้อมกับหินเจีย4 นิ้วนะพี่นะ ยี่ห้อฟายบอส850 วัตต์พี่รอบอยู่ที่ 12,000 รอบต่อนาทีนะพี่นะ ทั้งหมดนี้ราคาอยู่ที่ 750 บาทราคานี้รวมค่าส่งเก็บเงินปลายทางไม่มีการบวกเพิ่มนะพี่นะ ก่อนจะแนะนำสินค้าบอกลูกค้าทุกท่านครับผมเพจเครื่องมือช่างราคาเป็นกันเองเราเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวพี่สินค้าถึงมือพี่ก็จ่ายเงินครับพี่ ถ้ามีใครบอกให้โอนเงินมาก่อนจะลดราคาให้พี่อย่าโอนอย่างเด็ดขาดนั่นคือมิจฉาชีพแอบอ้างครับผม750 บาทพี่จะได้อะไรบ้างนะพี่นะ อย่างแรกพี่ก็จะได้ไกด์นำตัดนะพี่นะชุดนี้ตามท้องตลาดอยู่ที่350 บาทเรามาแถมให้พี่อันนี้ใบเจียพี่ อันนี้ใบตัดครับผมใบตัดเหล็กนะพี่นะอันนี้ใบตัดกระเบื้องอันนี้ใบตัดไม้ ที่เปิดอยู่ตรงนี้พี่นะปิดเปิดอยู่ตรงนี้พี่ อันนี้เป็นของแท้ 100% นะพี่นะยี่ห้อไฟบอสอ่ะเดี๋ยวเราจะ มาสาธิตวิธีประกอบ ไกด์นำตัดใช้ยังไงนะพี่นะเดี๋ยวเราจะประกอบให้ดูครับผม นี่เป็นชุดไกด์นำตัดนะพี่นะเริ่มต้น หมุนนี้ออกก่อนนะพี่นะ อันนี้ชุดไกด์นำตัดนะพี่นะเริ่มต้นเอานี้ออกก่อนพี่ เอาออก ต่อจากนั้นนะพี่นะ ตัวนี้พี่ ใส่ตรงนี้นะพี่นะ แล้วก็หมุนเข้าไปครับผม หมุนเข้าไปนะพี่นะ พอหมุนแล้วมันจะเป็นอย่างนี้พี่ ต่อจากนั้นนะครับ ต่อจากนั้นนะพี่นะ ตรงนี้ประกบใส่อย่างนี้นะพี่นะ ตัวนี้ก็หมุนเข้าไปครับ พอหมุนแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะพี่นะเป็นอย่างนี้ ต่ออย่างนั้นพี่ ใส่อย่างนี้นะครับ ต่ออย่างนั้นก็จะเป็นอย่างนี้นะพี่นะ ตรงนี้จะปรับใบพี่ จะปรับใบให้เข้าลึกเข้า ตื้นขนาดไหนก็พี่ก็ปรับตรงนี้พี่ปรับความสูงของมันนะพี่นะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการใช้งานดูพี่ ไกด์นำตัดนะพี่นะประกอบอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะสาธิตการใช้งานดูนะพี่นะมาดูกันให้จะๆพี่ตัวนี้ทั้งชุดนี้อยู่ที่750 บาทรวมส่งนะพี่นะอ่ะ มาดูเลยครับ ตัดกระเบื้อง ลูกค้าท่านไหนสนใจแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรครับพี่ 750 บาทพี่จะได้ทั้งไกด์นำตัด ใบตัดไม้ ใบตัดกระเบื้อง ใบตัดเหล็ก ใบเจียเหล็ก ครบชุดพี่นะ คุ้มเกินคุ้มพี่ โอเคครับ สวัสดีครับ